ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับพบกันกับผมปิยพงษ์เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะครับเจอกันจันทร์ถึงศุกร์อย่างแน่นอนนะฮะสำหรับรายการของเรา SME Champion ครับผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ SME ไทยนะครับในห้องส่งของเรานะฮะมีน้องพัฒามาร่วมทำหน้าที่กับเราในวันนี้กลับมาแล้วนะฮะเจอหน้าเจอตากันแล้วไม่ได้เจอกันมาหลายวันน้องแก้มแล้วก็น้องต้องนั่นเองนะฮะยังจำชื่อกันไม่ได้เลย <laughs> ลืมหายไปนานนะฮะน้องสองคนนี้ไปฝึกสหกิจศึกษามาก็ต้องบอกว่าได้ประสบการณ์จากทางสถานีไปเยอะก่อนได้คุยกันก่อนที่จะเข้ารายการกันด้วยนะฮะ เรื่องราวในวันศุกร์แบบนี้นะครับก็มาคุยกันในข่าวสารต่างๆนะฮะข่าวสารอัปเดตกันในช่วงแรกกับอาจารย์ดร.อุดมธิปกไพเกษตรช่วงที่2นะฮะวันนี้มาติดตามสักนิดนึง จะคุยกันในเรื่องของบรรยากาศการจัดงานกับทางอาจารย์ชานนท์กันนะฮะพอสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์ติดภารกิจไม่ได้เข้าสายในรายการกันนะฮะไปเริ่มต้นกันในช่วงแรกของเรากันเลยนะฮะต้อนรับอาจารย์ดร.อุดมธิปกไพเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยอาจารย์มาแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ จริงๆก็ส่งอาจารย์ให้ข้อมูลอาจารย์ดูแต่ก็คุยกันนอกรอบแล้วอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยรูปแบบของในบ้านเรากับต่างชาติเนี่ยไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมอาจารย์เนี่ยเรื่องข่าวตรงนี้จริงๆก็บอกว่าเราคุยกันไปแล้วในมุมของบ้านเรา
ครับ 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 แต่จริงๆเราให้ท่านผู้ฟัง นะครับในประเด็นที่ เราคุยกันเรื่องของการควบรวมกิจการนะครับระหว่างทาง CP ใช่ไหมครับเข้าไปซื้อกิจการของTesco Lotus นะครับทีนี้ ในเมืองไทยเนี่ยมันจบไปละ นะครับก็คืออนุมัติไปละ
อืม ครับ
แต่อนุมัติเนี่ย ด้วยมติไม่เอกฉันท์นะครับ
ครับ
คือ4-3นะครับตอนแรกผมนึกว่า น่าจะเป็น6-1หรือ5-2นะครับพอเป็น4-3เนี่ยโอ้มันฉิวเฉียดมากเลยนะคุณปิยพงศ์
อืมครับ
มันคือแค่พลิกคนเดียวเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในประเทศไทยเองเนี่ย ทางกลุ่ม CP เองเนี่ยทำตั้งแต่ต้นน้ำ นะครับแปลว่าเป็นผู้ผลิตนะครับ กลางน้ำคือเป็นผู้ค้าส่งคือถือหุ้นใหญ่นะครับในแมคโครโลตัส นะครับปลายน้ำ ก็คือเดิมทีมีเซเว่นอีเลฟเว่นถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยขอซื้อทาง Tesco Lotus ซึ่งก็เป็นปลายน้ำเหมือนกันนะครับแต่เป็น modern trade นะครับก็เลยซีเรียสหน่อย
อืม
นะครับ ก็เลยมีประเด็นว่าจะต้อง มีการถกกันค่อนข้างเยอะอย่างที่เราคุยกันในรายการไปแล้ว ทีนี้ปรากฏว่า Tesco Lotus เองเนี่ยตอนเขาขายเนี่ยเขาขายทั้งอาเซียนนะคุณปิยพงศ์
อืม
นะครับไม่ได้ขายเฉพาะในไทยนะครับก็ปรากฏว่า มีนะตัว Tesco Lotus เองเนี่ยมีอยู่ในมาเลเซียด้วยครับคุณปิยพงศ์ นะครับแล้วก็ ในมาเลเซียเองก็มีคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเหมือนกันครับเหมือนไทยเลยครับคุณปิยพงศ์
อืมบทบาทหน้าที่คล้ายกันทำหน้าที่คล้ายๆกันใช่ไหมอาจารย์กับบ้านเราอืม
แล้วก็ ใช่ครับใช่กันเลยใช่ครับเพราะว่ามันต้องบอกว่าคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วนะหรือมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจค่อนข้างดีเนี่ย
ครับ
ก็จะมีกฎหมายฉบับนี้นะครับอย่างไทยก็มีมา น่าจะตั้งแต่ปี 50 51 อ่ะคุณปิยพงศ์
อืมๆ
แต่ว่ามา active จริงๆคือปี 62 นะครับ
ครับ
ทางมาเลเซียเองเนี่ยก็ประกาศว่าให้รวมกันได้ นะครับอนุญาตให้ซื้อเพราะว่าอนุญาตให้ทาง CP เนี่ยนะครับกลุ่ม CP เจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเข้าไปซื้อได้นะครับทีนี้เขาไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเหตุผลไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเพราะว่า ในกลุ่ม CP ในมาเลเซียเองเนี่ยนะครับในธุรกิจค้าปลีกเขาไม่ได้ใหญ่ นะครับคือพูดง่ายคือเขาไม่มีธุรกิจค้าปลีกในมาเลเซียมาก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของ เซเว่นในมาเลเซียนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจผลิตสินค้าในมาเลเซียเป็นรายใหญ่เหมือนในบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจที่จะให้รวมก็เลยค่อนข้างง่ายครับในเคสของมาเลเซียครับ ทีนี้ กลับมาที่ตัวบอร์ดแข่งขันอันนี้เป็นชื่อย่อของสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ย ในเมืองไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีแนวปฏิบัติหลายแนวแล้วนะคุณปิยพงศ์ที่เรา
ครับ
อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับตัวแรกเลยก็คือว่าก่อนหน้านั้นเขาออกแนวปฏิบัติว่าด้วยธุรกิจแฟรนไชส์ ก็คือในอดีตเนี่ยจริงๆจนถึงทุกวันนี้นะคุณปิยพงศ์
ครับ
บ้านเราเนี่ยไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์นะ
อืม
พอไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์แปลว่าใครใครเปิดแฟรนไชส์เปิดนะครับ ตัวร่างสัญญาแฟรนไชส์มาตรฐาน ก็ไม่มี
อืม
นะครับของกรมพัฒนาธุรกิจทำไว้ก็จริงแต่ไม่ได้บังคับว่าต้องใช้ฉบับนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดแข่งขันก็ถูกตั้ง ตอนตั้งบอร์ดแข่งขันขึ้นมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าปีที่แล้วเนี่ยมีออกมาตรฐาน นะครับว่าด้วยแฟรนไชส์ออกมา 3-4 เรื่องละ
ครับ
ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะคุณปิยพงศ์
ครับ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยมีคนขายแฟรนไชส์แล้วเอาเปรียบไง
อืม
เอาเปรียบแฟรนไชส์ซีอะนะครับเช่นบังคับให้ต้องซื้อสินค้าจากแฟรนไชส์ซอเท่านู้นเท่านี้บาทถ้าไม่ซื้อก็เลิกขายให้เอา คนที่เป็นแฟรนไชส์ซีจ่ายค่าแฟรนไชส์ฟรีไปละจ่ายค่า royalty fee ไปละเขาก็รู้โอ้อะไร ทำไมต้องโดนแบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เคยทำเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยคือเรื่องกำหนดราคาของน้ำมันอ่ะ ในห้างสรรพสินค้าไม่แน่ใจคุณปิยพงษ์จำได้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่ง
น้ำมันพืชเหรอครับอาจารย์ ใช่ไหมครับ
น้ำมันพืช
อาๆครับ
ใช่น้ำมันพืชนะครับบอร์ดแข่งขันเนี่ยเป็นคนกำหนด
ครับ
มีส่วนในการกำหนดว่าต้องเป็นแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย หรืออีกอันหนึ่งบอกเรื่องชิงโชค ไม่ให้ พวก modern trade จัดเรื่องชิงโชคอะไรเงี้ยฮะผมมองว่าการจัดชิงโชคเนี่ยมันเป็นการเอารัดเอาเปรียบ พวกโชห่วยหรืออะไรแบบนั้นครับคุณปิยพงศ์
อืม
ครับอันนี้ก็จะให้เห็นเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นในแง่ของการทำว่าบอร์ดแข่งขันในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะแตกต่างกันมี แต่บอร์ดแข่งขันบ้านเราผมถือว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับคุณปิยพงศ์
อืม เหมือนว่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่แต่ก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ เพราะว่า
ในการพิจารณาในการวางกฎเป็นแบบแพทเรียกแบบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
วางมาตรฐานนะครับวิธีการไว้เบื้องต้นที่ผมว่าก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่บอกว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปด้วยนะครับก็เผื่อจะเป็นเคสอื่นๆด้วย
ใช่ครับ ครับแล้วก็ บอร์ดแข่งขันเองเนี่ย มีอำนาจถึงขนาดว่าให้แยกบริษัทได้เลยนะคุณปิยพงศ์
อืมคือเหมือนถ้าคุณจะทำแบบนี้แบบนี้นี้ถ้าคุณจะทำจริงๆคุณต้องไปทำ
ครับ
อ่า
ครับอาจจะต้องแยกบริษัทไปเปลี่ยนผู้ถือหุ้นไป
อืม
นะฮะ ต้องเอาบริษัทนี้เข้าตลาดอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้มีผู้ถือหุ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยกำหนดได้เลยนะครับ อันนี้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดแข่งขันเนี่ยจะมีอำนาจ ตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้อง ผู้บริโภคและ นะครับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย
อืม
อันนี้คือบอร์ดแข่งขันเลยแล้วก็ทำเพื่อที่จะ ช่วยในแง่ของตัวทำให้ตลาดเนี่ย นะครับ คุ้มครองผู้ประกอบการไทยด้วยนะ เพราะว่าพูดถึงเงินแล้วเนี่ยผู้ประกอบการต่างประเทศเงินมันเยอะกว่าคุณผู้ชม
อืม ครับใช่ครับครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้ประกอบการในไทยด้วยครับ
ครับผมอ๋อก็เป็นข้อมูลที่ต่อเนื่องกันนะครับก็เห็นข้อมูลน่าสนใจเอ๊ะเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าอย่างไรอาจารย์บอกโอ้คนละเคสเลยนะครับแต่ว่าในลักษณะการทำงานของบอร์ดแข่งขันเองเนี่ยก็ทำงานคล้ายกันแต่บริบทของแต่ละประเทศก็ต่างกันการเข้าไปทำหน้าที่หรือการเข้าไป ทำกิจการเองก็ในต้องดูบริบทในแต่ละพื้นที่ด้วยก็เป็นข้อมูลที่เรามาเปรียบเทียบกันด้วยว่าเอ๊ะเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นแบบนี้แล้วต่างที่เกิดขึ้นต่างชาติเป็นยังไงเหมือนกันไหมวันนี้ก็มาวิเคราะห์กันมาบอกเล่าในวิธีการนี้ให้ฟังกันด้วยนะฮะเดี๋ยววันจันทร์เจอกันครับอาจารย์ครับอาจจะมีการพูดคุยกันล่วงหน้าสักนิดหนึ่งพอดีมีอาจจะมีภารกิจเพราะวันอังคารจะมีการจัดงานโครงการ
ครับ อ๋อ ได้เลย
อาจจะคุยกันล่วงหน้านิดหนึ่งครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้เลยครับครับผม ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ดร.อุดมธิปกไพเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยนะครับพักการสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะอาจารย์ชานนท์ confirm แล้วฮะเข้าสายในรายการเดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของธุรกิจร้านอาหารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกันด้วยสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย